สบายดีท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ข้าพเจ้า มา ยินนกกินกลมไห้เด้อ เบิ่งเด้อเฮาก็ส่งเคลื่อนมาให้เขา ทีมงานเฮาเด้อเบิ่งเด้อยินได้หลายบ่ได้ ยินได้หลายๆเด้อ เบิ่งเด้อร้อยไปโตเด้อ เอาปืนอัดลุม ยินเอาเด้อ
สเป้
ได้หลายที่หลายวะ
สเป้ฮาเก้า
ก็มาให้นี่เด้อ พอเขาขึ้นไปพูนเนาะ
bỏ có chỉ tuần ăn thì à
นี่ก็มาให้เด้อ
có chủ thì nó tuần là hả rồi
พูนเนี่ยขึ้นไปละ ค่อยหาก็มานั่นเขายิงได้สองตัวละ แล้วน่ะทุเฉยๆเอา
ถ้าถูรอ
หลายที่หลายว่าเด้อ
Thấu ai phò rồi sao? Thế lại ba đó.
มาหมังเลยเออ
Đây sao? Cái lò.
Thì có tiền về.
Ngay lo. Ngay phải nhá, phải số co.
我这点么最大哦。
ถ้าสาระสองก็ส่งตัวละ
Ta sẽ cũng xong rồi tiền.
多那 个送来多的几个不能落落。
Nó có xong rồi. Mà thằng chị tua bên.
นี่ หลายหลายหลายเด้อ
Mình đâu có xong rồi.
อืม เราเด้อเตี้ยจะเป็นยังไงตัวน้องอ่ะไปสอบพอสเปรย์เด้อ ปัวเต่อตัวเลยท่านผู้ชมเด้อ สั้นนี้เราถ้าว่าจู้เท่าเก้ของมันยินเราขอดีใจแล้วนั่นหลายๆเนี่ย
Mà dân cũng sao
เอาไป
lên đó là
ไกลเกินลืนซื้อล้อมาแก้นเนาะ
ta
เอาล้อมาแก้นเนาะขัดเลย
nhà cá phu đâu có
เราก็สี
Thâu có xí sai tê có nhiêu tờ.
จิ้มมันเข้าหรอ
Nó có là bơ ni là
เขาบ่มี มีนกเป้า
nó nó
แน่สุดสเปซตัวน่ะจะโดดก็แล้วอ่ะ
tập để xuống thơ.
ไปเด้อได้หลายที่หลายอย่างน้อยอย่างนี้ก็จิ้นตีโต๊ะไปสิฮะ เปี้ยนเจขาเลยขา
nó tôi thì to tới hương nó
Ai nói tập tô thì trong
หลายที่หลายว่า
saoจะเล่นโคเม
เบิ่งเด้
Ai giờ lên rồi.
อ
Còn là tớ đó
ได้ร้อยไปโตเด้อ
Đó chị. Tao tao
มาหมังกี่
Cả không thì tao mà mày khoai đấy.
ตอนนี้ต้นท่านเดินtrên đó vừa là cú khuẩn đá.
ก็
Sao khuẩn đó vừa lòi vậy thế chứ thì nó nó vừa khuẩn đá.
Nó nó vừa đã cũng đó vừa trong trong qua khổ lo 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 cũng nó tung à tao thì nó
Vì cái cho mẹ rồi.
Mà cũng người cho để ta sợ chứ ta sợ
tua bùn đó
Đó
ta yeah là
là
โอ้ได้หลาย
nó
ที่หลายว่า
ta ta
cố ta cho nó
สันนี้เรา ไปเขาล่าได้หรอ
ai ta đã luôn lo ta chỉ mót có tay ta ta chọc tuổi vậy có
ดีใจแล้วเราเตี้ยจะไปยินนะ
trên nó vừa là mù
cứ lo to
นี่
tua khổ á.
Ta tua khỏi trên xin xí trên là tao nói tay đến đó ta.
พอเขา จะไปกินข้าว กินข้าวสวยข้าวเช้าเด้อ ส่วนนี้นกนี่มันเทมันว่าเด้อ
Tụi nó năn là khẩu ưnภาษาเราว่าตัวน้อยเลย
อืม
ตัวโดอ่ะ
ดอกละนกเป้านะ
เป้า
บ่ได้นกเขาเด้อ ถ้าว่าได้นกเขานี่
เอาตัวอมเนียนนะ
ตัวเมียเรา
ตัวอมเนียน โนเนียน
ก็เมีย ได้หลายเด้อจะเอาไปกินเด้อ
ผมน่ะกินมากินมาจ่อ
คนของมันขอเกโอหลายหลาย แต่นอนในตัวนั้นต่อหางอ้อ
โอ้ใช่
ผู้หนึ่งกำลัง
ตัวเต๋อจะมาตัวละปัวจะจีดี
ลองจัดโกไม้นี่มาเด้อ
อ๋อปัว เออชอบปัวจนนุ่ม
น้องเจชี้แก่ยอ
เออชี้เจ๊จะเราหรอ
chỉ nhau này có một chữ sẽ bè
nó có phải là cái mà
lại lại
ถ้าร้านโดหังเนาะ
เบิ่งเด้อมงมงประมาณสามกิโลกับสี่กิโลเลย
mấy chạy lú nhau khó thứ
เมียตัวป้อง กูอยู่แล้วออปวดลงมาซื้อชิว กูก็ได้อาชีเนี่ย กูก็ตัวนั้นกันชอบกูกูจะก็ได้พอ 说个说那都到达去哪？กูเป็นท่าน 几个？
อ๋ออย่าตา giờ tông nát tàu
哎，就 都被那老都多的来。
nó mà cũng tôi tay nát kìa
ก็ตอนดมแต่
Lâu na lâu bùa.
สมาชิกนะ
trâu rồi nó mà tôi tứ
nó tốt nó hay không à tốt tốt tốt
À nói
là chống ở trốn tu này
ta
โหลจ้า โหลจ้าเดี๋ยวโทรชงที่น่ะ เด้อ ถ้าไผ่ยันยินมาเด้อมา
thôi sát trâu trâu sát trâu trâu đi
ta thâu lò to cái cho nà
พอเขาจิพาพวกเจ้ามันยินเอาเด้อ
rồi tôi giờ trốn tu cũng mà đi khó lấy ra
โอ้จ่าโทรจะปางก็ฮะเยอะๆยอแล้วพอนะยอ
giờ hết này su ra phá lô mẹ
เยอะ เบิ่งเด้อเนี่ยยิ่งเยอะเยอะ
Lò luôn tay giờ số lò tùy dân na xong tới cái khoản trà
thì tao ai được
lại
Lại thế lại vào nè chú thì ngàn nào mà lô nhìn tụ cá kho gặt tụ nộc กินก็มาให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
Hầu như là mẹ xin thà hạ mà phải ngăn
พุ่น พุ่นหนึ่งกำลังลง เขื่อมา
Quẹt cho số nọ ấy nè
rồi của khi tôi
เจ้าน้ำมันจีเจ้าตัวน้ำไปตัวตัวไรเจ้าสวนอะไรอ่ะ
Là bỏ số cái như sao nữa dê nhó cái số chế tứ kia
tôi là tôi kia nó có của
nó thâu tới lùa thâu à
Lò dân để lùng lò cha đó
Cho phở tây nó vừa lo thế ơ. Rồi của con người lo xa hẳn à.
để sâu tờ thế
Của
của nó ta hành để ta ta nó
เบิ่งเด้อที่งานเฮากำลังลงมานะ
Qua cái này đổ cái tiếng cô hổ.
Của chuyện cái chân đông là năm hoa là chú chân đông để tiếp theo bên nó ha.
để cho nhà lông nó sợ còn để mà lò mà đúng lò cái đó thì phải mua mua mua
Đó. Phân ra lại.
nó thì thâu tới một đây đã
เอ้นอนนอนจะจิสอดเราเคอละต้นลอยหันแส
Rồi
lấy khớp nó là tao cho trong đồng phòng
bây giờไปตอนnóตอนnó
ừ họ chỉ phải gì đó phải nó trả tan trả gì phải mỗi nhà hàng nữa
เละเจ โซ่รง
nó tôi la được tí là
Anh đời gì
ไป
tầm non xa
ไปกินข้าว
รู้จัก
แต่กินนั่นเนี่ยเมาตัวตัวฮะ
Ờ giờ mong tôi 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 cao tôi tôi lo.
ไปไหนหรอ ไหนหรอ เดี๋ยวอยากต้องจักไปไหน
Tiền nó được.
หลายหลายหลายเอ
Tôi
อ
Có đó phỏ có là tiền nó thay đua.
Miêu miêu nha.
Ờ.
Nhiều chúng chống. Liếc của quê đi à.
Fly to tiêu âm nhau.
จดจอ
Tập phai cho chúa mình nhung.
Yeah. Đây sẽ ra hỏi bà chế số ừ.
Có chú của nó phải qua này.
Chế số có chỉ bỏ trên đá chỉ bỏ đồ nó tăn ly nha. Trên đá cho nó tàu nè.
Yeah, hắn đã tuần trung nông hắn đã.
Cái này nó yên quá là
ปืนเฮา เลยล่า
cái gì bỏ.
Nó
ล่าตัวนกว่า เป็นแบบนี้นะเขาเอื้อปืนสเปรย์เลย
nhá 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 đi ra cũng bỏ.
ล่านก เบิ่งเด้อนกเฮา
Mà
หลาย
tôi là tôi thay đổi đó.
Ui.
งาช้าฮะยี่ปะจั่ว
Nó cho thô mạng cả thế tôi tua nào.
Sao đây?
ชัวห ยอ
Nó khử tha hạn thôi này.
Mà này. Cha thì thì cũng mày cũng ngã.
Nó nó.
Cá có thay thay tay.
ได้ละหลายเด้องาช้ามา
À.
ยกขึ้นไหม
Làm này, nên nè.
Cái cái giờ lo, cái siêu nó ha.
Để cho nhiều trong trong gió này.
Trai này.
ปืนเฮานี่มาปืนสเปรย์นะปืนเหล้า
Ta ta nó nó gặp phải ừ.
Là cậu xịt.
ปืนอัดลม
Chán đã tôi cho lại chán đã nha.
เบิ่ง
Rồi của cha
Cái này đi.
ปืนเฮาแบบนี้ที่ว่าได้นกหลาย
đủ ta. Cho là que tê tê cho lại.
นี่ กินได้หลายเด้อชอบจะมาจะมาเขาตำก็ก็ตำก็เท่าเท่าหลายเด้อแต่ก็ละยี่นาทีแล้วเบิ่งเนี่ยอืมนี่มานั่นแหละหลายได้เยอะๆเด้อเท่าสุดเด้อเนี่ยนั่นแหละที่เลยกำลังปิ้นตุนนกเป้าเลยนกน้อยเลยหลายตัวเด้ออู้ขัดติดเตียเด้อเบิ่งเด้อปิ้นหลายตัวขนาดสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่หกเจ็ดตัวชัว
สี่ห้าแผ่นหนึ่งละฮะ
โอ้มันเตี้ยเนาะ
เอ้ย
มันเทมันว่าปิ้นเราคัดที่สุดเด้อส่วนนี้นกนี่มันจะกล้าเด้อ
ใจเราเขาก็ใจด้วยใจ
Có thay phải lo câu thế mà hay là cao đấy thấy.
ไอ้ในตัวนี้อยู่มียุ่นสีเหรอ
อืม
ก็อยู่อ่ะ
อืม
โอ้ขางโอ้
จ้างก็เตะเจอสู้เสียดกูออเตะเที่ย
มันติดเตียว ปิ้นหนักขาดที่สุดเดินนกอันนี้นะ
Có khổ lông nữa, sai nữa.
อืม
<laughs> Ba thì tăng cụ thì lo nói
อืม
thọ
กำลังปิ้นสี่ห้าตัว
lo nữa nó cũng cho nhẹ đồ ba thì tăng cụ
ท่านผู้ชม เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้หนึ่งโมงแล้วหิวข้าวแล้ว พวกเราก็สิเมื่อละ
Dạ giờ cho nên em đồ cũng mất xí sập nó to luôn ấy á.
เจ้าจุดโจยาที่จิตตัวเรือ
Dạ sập
ขัดเตี้ยเลย สี่ห้าตัวเด้อ กำลังกินข้าวเลย
แค่นี้ได้แล้ว แค่นี้ยังที่จะกล้าแอน ตีมันนักของกู
ลำบวนลันถอยกินข้าว เด็กน้อยสี่คนกำลังปีนต้นนก กินข้าวสวย มาได้พี่น้องเด้อ ได้นกไหลเด้อ จดจิเจียน ได้แต่ตัวแล้ว อืม ยังไหลตัวยัง ยังไม่ได้ไต่เลย สองตัว อืม ตัวตีได้ต่อไป สามสี่ ห้า ยังมีไปละ สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้สี่ห้าตัวเลยมันนี่ ยินกินกูบอกให้เลย แล้วสุดนะ เรายัน น่าจะได้ยินเด้อ เมื่อนี้ก็มายินได้เออแล้วก็แท้โอ้คงตัวฉลาดดีตรง จิจ้า <laughs> ยินก็บ่ทื่อเลยเดี๋ยวนี้บ่จิขึ้นไปยินละเสียดายบ่มีแว่นอ่ะส่องบ่เห็นนะถูกจังเลยตอนนี้เราจะไปเก็บนกเลยเนี่ยนกน้อยได้ตัวนึงละตัวนึงอยู่นี่นกน้อยได้สองตัวสามตัวสามตัวอ๋อสี่ได้สี่ตัวแล้วตั้งเดี๋ยวจะไล่จุดตัวไงเดี๋ยวไล่เป็ดตัวใส่ถุงยางใกล้สิเต็มถุงแล้วเดี๋ยวนี้พ่อมาโซ่มาโซ่หาเอาตัวนกวันนี้ได้สองตัวสองตัวเล็กๆเอาคือบ่เห็นจากตัวเลยนกน้อยนกน้อยน้อยแห่งสองบ่เห็น นี่พ่อจะไปโลกกินนก นกน้อยเลย กินก็หมอหาย ก็มาเดี๋ยวนี้เขาก็มายินได้นกน้อยนี่ลอย ลอยไปต่อแล้วแต่ มันนี่พ่อเขาก็มา ยิน ยินอีก ตัวนั้นจะพูดหมออีตัวน้องนะ อีตัวน้องกูจะจังก็ตื้อชา chỉ cho nó mò tiêu bắt ta họ ít tiêu bóng tao nó rồi 对 xong tua chứ ít tiêu này tôi nó mò à นี่เลย นี่ ได้แล้ว เออ เคยแล้วกาเคยอีตุนจีcho cho tôi bắt ta chứ mà để nó nó แล้วยี่สิบไปตัวแล้ว ท้องควายเราเด่นแล้ว หนึ่ง สอง สาม ติดติดท้องเลยนะท่านผู้ชมเด้อ มึง เรากำลังขึ้นก็ไม่นี่แหละนอน อยู่ในเฝ้านกมาแล้วยินเอา เสียดายมันนี่เราของไทยมา เอาแต่โทรศัพท์ เด้อทุกคน เดี๋ยวนี้ พ่อกำลัง เป็นนก โอ้นกเป่ากัน มันที่มันว่าเด้อมากินอันเดียวเด้อเบิ่งเด้อหนึ่ง เป็นเบี้ยเป็นเบือนหนึ่ง เบือนหนึ่ง มันขัดเทขัดว่าเด้อ มาได้กินกินเดียวนะ ขัดเท เอาข้าวเหนียวมาจ้ำใส่หรออิลีเลยท่านผู้ชมเด้อ มันเนี่ยส่วนนี้นกนี่มันเทมันบ้า เป็นให้สุดๆมันจึงกินเด้อตัวนี้ เซอิลิเลย เดี๋ยวนี้ สิบโมงไปแล้วเสียกโมงนี่หิวเข้าแล้ว ขัดเทขัดว่าเด้อ ต่อกินเฮาสิไทยพระเจ้าเบิ่งเด้อ